ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวล 1 ถึงรีเวล 3 เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ หลายคนคงรู้ว่ายาเสพติดทั้งหลายส่งผลให้คนกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ แต่ในทางกลับกัน ยาเสพติดบางชนิดก็สามารถนำมารักษาอาการซึมเศร้าได้เช่นกัน ยกตัวอย่าง LSD ที่ถือว่าเป็นยาเสพติดประเภทหลอนประสาทที่รุนแรง แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 5-MeO-DMT สารหลอนประสาทที่เพิ่งได้รับการศึกษาค้นคว้าใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา และดูเหมือนว่ามันจะเป็นทั้งสารหลอนประสาทที่รุนแรงที่สุด และยังสามารถใช้รักษาอาการทางจิต ไม่ว่าจะเป็นความคิดวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า และบำบัดผู้ติดยาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า LSD ซะอีก 5-MeO-DMT เป็นสารหลอนประสาทจากธรรมชาติที่รุนแรงสุดๆ สามารถพบได้ในพืชบางชนิด รวมไปถึงพิษจากคางคกทะเลทรายโซโนรัน หรือที่รู้จักกันในชื่อคางคกแม่น้ำโคโลราโด ซึ่งเป็นหนึ่งในคางคกที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถพบได้ในทวีปอเมริกาเหนือ และมันมีขนาดใหญ่ถึง 7 นิ้ว ซึ่งโดยทั่วไปจะนำมาสังเคราะห์ในห้องแลบก่อนจะนำไปใช้งาน หลายคนที่ได้ทดลองมาแชร์ประสบการณ์ว่า พวกเขารู้สึกราวกับได้เบิกเนตร และได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับเอกภพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติ แต่ในทางกลับกันก็อาจจะเกิดผลข้างเคียง เช่นอาการคลื่นไส้อาเจียน และสับสนอย่างรุนแรงหลังจากได้รับสารเข้าไป แน่นอนว่าผู้ทดลองใช้ส่วนใหญ่ เป็นกลุ่มวัยรุ่นและหนุ่มสาว ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอังกฤษและสหรัฐอเมริกา พวกเขาคลั่งไคล้จนถึงขั้นไปค้นเจอว่า 5-MeO-DMT เป็นหนึ่งในยาเสพติดออกฤทธิ์หลอนประสาทที่ถูกค้นพบบนผิวหนังของคางคก ซึ่งทำให้พวกเขาพากันตามหาคางคกชนิดนี้ เพื่อต้องการที่จะเลียมัน ด้วยเหตุนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสหรัฐอเมริกา เลยต้องออกมาประกาศเตือนพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาในบริเวณเขตอุทยาน ว่าอย่าเลียคางคกทะเลทรายโซโนรันเป็นอันขาด เพราะพิษบริเวณผิวหนังที่ขรุขระของมัน มีพิษที่ร้ายแรงมากถึงขั้นฆ่าสุนัขได้ หากมนุษย์คนใดสัมผัสเข้าไป อาจเจอผลร้ายจากสารบูโฟเทนิน ซึ่งเป็นยาหลอนประสาทตามธรรมชาติ ที่ทำให้เกิดอาการทางจิตขั้นรุนแรง มันจะทำให้ตัวชาร่างกายอ่อนแอและเห็นภาพหลอน ปัจจุบันมีผู้คนอยากจะทดลองเลียคางคกกันมากขึ้น เพราะ 5-MeO-DMT เป็นยาที่ไม่ได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ ความนิยมในการเสพสารพิษคางคกเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกลุ่มคนดังที่ถึงขั้นจัดเป็นงานอีเวนต์เพื่อขายประสบการณ์เป็นเงินหลักร้อยหลักพันดอลลาร์ในเวลาเพียง 15-30 นาที ทางรัฐบาลเลยประกาศห้ามครอบครอง และเป็นการผิดกฎหมายในแคลิฟอร์เนีย เรื่องแปลกเรื่องต่อไปเกิดขึ้นกับคู่สามีภรรยา คริสติน่าลีและไมเคิลซาบา ที่ดูเหมือนว่าบ้านของเขาทั้งคู่จะถูก GPS กลั่นแกล้งมาตลอดระยะเวลา 6 ปี ตั้งแต่ปีคศ 2011 ถึง 2016 ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้าสายบ่ายและเย็น พวกเขามักจะพบกับเสียงเคาะประตูหน้าบ้าน กดกริ่งและตะโกนด่าทอว่าเอาโทรศัพท์ของฉันคืนมานะไอหัวขโมย ซึ่งที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าระบบ GPS ได้ระบุพิกัดของโทรศัพท์ทุกเครื่องที่หายไป ว่ามีตำแหน่งอยู่ที่บ้านหลังนี้ โดยบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในรัฐแอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก ไม่ว่าจะใช้ระบบ iOS หรือ Android ก็จะระบุพิกัดมาที่บ้านหลังนี้อยู่เสมอ ทำให้คนที่ทำโทรศัพท์หายหรือโดนขโมย ก็มักจะมาตามหาที่บ้านหลังนี้ ซึ่งคริสติน่าได้เล่าว่ามันน่ากลัวมากๆที่มักจะมีคนแปลกหน้ามาที่บ้านของเรา หรือในเวลากลางคืนก็จะมีคนมากดกริ่งหน้าบ้าน ซึ่งคริสติน่ากลัวว่าจะมีสักวันหนึ่ง ที่พวกเขาอาจจะถูกทำร้ายก็เป็นได้ ทุกวันนี้ GPS ได้แก้ไขระบบเรียบร้อยแล้ว แต่สุดท้ายก็ยังไม่มีใครสามารถไขคำตอบได้แน่ชัด ว่าทำไมโทรศัพท์ที่หายไป ต่างระบุพิกัดไปที่บ้านของคู่รักคู่นี้เสมอ คุณเคยเข้าไปลองส่องใน Google Map แล้วเจอกับสถานที่แปลกๆ หรือผู้คนที่กำลังทำท่าทีแปลกๆ บ้างไหม ซึ่งมันมีอยู่เยอะมากที่ปรากฏอยู่ใน Google Map แต่มีอยู่สถานที่หนึ่งที่ชวนสงสัยมากที่สุด ซึ่งตั้งอยู่บนถนนคีปแลนด์ รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา 2207 Seymour Avenue เป็นที่ที่ Google Map ได้เบลอภาพเอาไว้ จนทำให้หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งปรากฏว่าที่นี่คือบ้านของแอเรียล คลาสโต ผู้ต้องหาที่จับตัวอแมนดา แบร์รี่ จีน่า เดจิซัส และมิเชล ไนท์ เด็กสาวที่ตกเป็นเหยื่อในการลักพาตัว ในระหว่างปีคศ 2002 ถึง 2004 บ้านหลังนี้เป็นอาคาร 2 ชั้นที่มี 4 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องใต้ดิน กว้าง 760 ตารางเมตร มีเฉลียง 2 ที่ มีห้องใต้หลังคาและมีโรงจอดรถ ซึ่งทุกอย่างดูปกติเหมือนกับบ้านหลังอื่นๆ แต่บ้านหลังนี้เคยเกิดเรื่องที่น่าหดหู่ที่สุด นั่นคือคดีลักพาตัวและกักขังหน่วงเหนี่ยวและทรมานเกือบ 10 ปี ตลอดระยะเวลาที่เหยื่อถูกจับมาขังไว้ที่บ้านหลังนี้ พวกเธอไม่เคยได้ไปหาหมอเลยแม้ว่าจะป่วยหนักแค่ไหนก็ตาม เหยื่อบางคนท้องกับคลาสโต และยังต้องทำคลอดเองในห้องใต้ดินแคบๆซึ่งมีข้อสงสัยว่าตลอดเวลาที่เหยื่อถูกขังไว้ในบ้านหลังนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันพวกเขาไม่รู้เรื่องหรือได้ยินเสียงแปลกๆบ้างหรือไงซึ่งเพื่อนบ้านบางคนเล่าว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างเงียบตลอดเวลาบางครั้งมีเสียงดนตรีเหมือนมีคนอยู่ข้างในแต่ก็ไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านเดินออกมาข้างนอกเพื่อนบ้านอีกคนบอกว่าหลานสาวของเขาเคยเห็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ในสภาพเปลือยคลานอยู่ในสวนหลังบ้านหลังนี้ซึ่งในภายหลังเจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคือโจเซลีนลูกสาววัย6 ขวบของอแมนดาแบร์รี่หนึ่งในเหยื่อที่ถูกคลาสโตข่มขืนจนท้องซึ่งสุดท้ายแล้วเหยื่อทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือในปีค.ศ. 2013 หลังจากที่คลาสโตได้ออกจากบ้านและลืมล็อกประตูซึ่งอแมนดาได้รวบรวมความกล้าหนีออกมาจากบ้านหลังนี้และโทรหาตำรวจ
Help me, I'm Amanda Berry.
You need police, fire, ambulance.
I need police.
Okay.
ซึ่งตอนที่เข้าไปช่วยเหลือเหยื่อภายในบ้านเจ้าหน้าที่พบเทปกาวโซ่ที่ใช้ในการล่ามเหยื่อและรายละเอียดอื่นๆอีกหลายอย่างที่พวกเขาไม่ต้องการเปิดเผยต่อสื่อซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมทาง Google Map ถึงเบลอภาพของบ้านหลังนี้ไว้ถึงแม้ว่ามันจะถูกทำลายไปตั้งแต่ปีค.ศ. 2013 แล้วก็ตามเพราะเหยื่อที่รอดชีวิตมาก็คงไม่อยากจะเห็นบ้านที่พวกเธอถูกทรมานมาเกือบ10 ปีและในคดีนี้คลาสโตถูกตัดสินจำคุก 1,000 ปีหรือตลอดชีวิตแต่หลังจากที่เขาติดคุกได้เพียง1 เดือนคลาสโตก็ตัดสินใจแขวนคอด้วยผ้าปูที่นอนที่อยู่ในห้องขังของตัวเอง ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents